เราจะเริ่มตั้งแต่ CPU รุ่นที่เล็กที่สุดก็คือ AMD Ryzen 5 4600G 6 Core 12 Thread Power G เนี่ยมันจะมีกราฟิก on board ถามว่าเครื่องโดยรวมแล้วมันอยู่ที่ประมาณสัก 8-9 พันเนี่ย มันสามารถที่จะเล่นอะไรได้บ้าง มันก็เล่น ROV ได้ เล่น Dota 2 ได้ เล่นเกม mobile ได้ นี่คือตัวเริ่มต้นของตัว CPU ที่เป็น on board และแบบเบาที่สุดใน iHAVECPU พอมาเป็น Ryzen 5 4500 เนี่ย ผมมองว่าใส่การ์ดจอไม่ควรเกิน 4060 CPU Ryzen 5 4500 ดีครับ แต่ดีในงบประมาณของมัน 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz ถ้าคุณต้องการความแรงอีกระดับหนึ่ง Ryzen 5 5500 5500 กับ 4500 ถามว่ามีความแตกต่างกันแบบนัยสำคัญไหม มี ถึงแม้จะมี 6 core 2 thread เท่ากันแต่สถาปัตยกรรมภายในนั้นแตกต่างกัน แล้วก็ cache ที่ถูกเพิ่มเป็น double cache ของ Ryzen 5 5500 เนี่ย จะอยู่ที่ 16 เมกแต่ 4500 อยู่แค่ 8 เมกการ์ดจอก็คงไม่เกิน 4060 Ti